สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมาบอกว่า ในฟาร์มเนี่ยนะครับนอกจากยากินนะที่เคย นำเสนอนะครับให้ เพื่อนๆนะครับได้ดูกันนะว่าใช้ยาอะไรบ้างนะครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดมันถึงในช่วงที่ ยานะครับที่เราผสมไว้เนี่ยผสมน้ำให้กินไม่ว่าจะเป็นวิตามินหรือว่าเป็นยาปฏิชีวนะเนี่ย ใช้ยาแล้วคุมอาการไม่อยู่เราต้องใช้นอกจากยากินเนี่ย พี่เอฟมีตัวยาอะไรบ้างนะครับที่เอามาใช้นะครับจะเป็นยาที่ฉีดทำความสะอาดในเล้านะครับที่น้องๆถามมันเข้ามานะครับผมว่าใช้ยาอะไรที่ฉีดในเล้านะครับผมแล้วก็ยาฉีดสำหรับ รักษา นะครับตัว สัตว์ปีกที่ป่วยเนี่ยใช้ยาอะไรนะครับก็จะมีอยู่แค่3อย่างนะครับที่ใช้ประจำเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามียาอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวเริ่มจากยาที่ฉีดทำความสะอาด ในเล้านะครับหรือว่ายาฆ่าเชื้อเนี่ย นะครับพี่เอฟใช้ตัวไหนเนาะก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อที่มันโดนนี่เพิ่งซื้อมาเลยนะเอามันโดนตัวสัตว์ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดฉีดโดนตัวสัตว์เนี่ยจะกลายเป็นยารักษาอาการอักเสบในปอดนะ ชื่อว่า แอนเฟกนี่นะนี่ดูอาจจะอ่านไม่ออกอ่านไม่ค่อยถูกนะให้ดูเลยนี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นยาฆ่าเชื้อที่ฉีดในเล้านะครับในเล้าสัตว์ได้ทุกประเภทเลยนะฉีดในฟาร์มเราฉีดในบ้านเราได้เลยนะครับถูกตัวสัตว์ได้ด้วยนะครับผมเสร็จแล้วคราวนี้ พอถ้าเกิดว่าฉีดโดนตัวสัตว์เนี่ยก็จะเป็นการทำลายเชื้อโรคก็คือ พ่นฉีดฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อโรคฆ่าไข่พยาธิได้บางชนิดแล้วนะยังผสมน้ำนะครับผมผสมน้ำให้สัตว์กินได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับที่ใช้อยู่ในฟาร์มเนาะถามว่าได้ผลไหมสำหรับการฆ่าเชื้อช่วงที่ ประสบการณ์ที่เคยเจอมานะช่วงที่เกิดโรคระบาด ของสำหรับสัตว์ปีกที่ตายเยอะๆนะครับผม ของพี่เอฟเนี่ยฉีดทุกวัน โรคระบาดช่วงที่พี่เอฟเลี้ยงหมูป่วยโรคระบาดช่วงที่โรคระบาดไก่เยอะๆอย่างนี้นะครับพี่เอฟใช้นะครับฉีดทุกวันนะครับช่วงที่ระบาดหนักๆฉีดทุกวันนะครับ เป็นเวลา สักประมาณ1เดือนนะ โรคหายนะครับผมคือคุมโรคอยู่เลยนะครับแต่ต้องฉีดทุกวันนะเป็นเวลา1เดือนนะแล้วต่อจากนั้นเนี่ยฉีดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง ต้องบอกว่าที่ทำแบบนั้นคือช่วงที่โรคระบาดเยอะมากนะครับผมที่ระบาดหนักๆที่ตายกันทุกบ้านเลยนะครับเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับคุมอยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ปกตินะครับเป็นฤดูกาลที่โรคมันจะมาเยือนอย่างเงี้ยหน้าฝนนะครับแล้วก็หน้าฝนเข้าหนาวอะไรเงี้ยช่วงเปลี่ยนฤดูเนี่ยนะก็จะมีโรคต่างๆที่จะเข้ามาใน ในบ้านเราในเล้าสัตว์เรานะครับก็ใช้ตัวนี้ฉีดพ่นได้นะครับก็เดือนละครั้งนะหรือว่า2อาทิตย์ครั้งก็ได้นะครับคือนี่ตัวนี้นะครับผมมีติดบ้านไว้หาซื้อไว้โอเคกระปุกนี้ เป็นกระปุกกลางความจริงมันมีกระปุกใหญ่กว่านี้นะเป็นกระปุกกลางนะครับผมอยู่ที่ราคาประมาณ120 บาทกี่ลิตรวะ บรรจุ2ลิตรตัวนี้นะบรรจุ2ลิตร120 บาทก็ถือว่าคุ้มครับถูกพอประมาณเลยนะครับใช้ได้ดีด้วยนะครับตัวนี้ใช้ดีมากนะเดี๋ยวจะแกะข้างในให้ดูเนาะขออนุญาตไม่ได้ถือมีดมาเดี๋ยวเรามาแกะข้างในให้ดู สดๆนี่เพิ่งซื้อมาจริงๆออกไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาฉีดในบ้าน ป้องกันนะครับ พอป้องกันงัวจาก lumpy skin ด้วยเนาะแล้วก็ อ่ะนี่ ครับข้างในจะเป็นน้ำสีแดงคือทำไมปกติเราทำไมวนเวียนอยู่กับน้ำสีแดงๆใช่ไหมเนี่ยเป็นน้ำสีแดงแต่เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับผมเป็นยาฆ่าเชื้อแล้วก็เป็นยาฆ่าไข่พยาธิ ภายนอกนะเป็นยาฆ่าไข่พยาธิภายนอกแล้วก็เป็นยารักษาการปอดอักเสบภายในคือผสมน้ำให้ไก่กินผสมน้ำให้สัตว์กิน ได้ทุกชนิดนะครับผมเนี่ยฉีดพ่นในเล้าสัตว์ได้ทุกชนิดนะครับ ให้ผสมน้ำให้สัตว์กินได้หรือว่าบีบหัวนะครับปรับหัวพ่นเนี่ยให้เป็นละอองฝอยพ่นใส่ตัวสัตว์ได้เลยนะครับผมไม่ว่าสัตว์จะอยู่ในคอกที่เราขังอยู่หรือว่าไม่อยู่ก็ช่างเราฉีดพ่นให้เป็นละอองฝอยเนี่ยนะถ้าเกิดโดนตัวสัตว์สัตว์สูดดมเข้าไปก็จะรักษาได้ด้วยนะนี่ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะครับเพราะเพียบใช้อยู่ดีจริง แล้วอีกตัวหนึ่ง เป็นยาแก้ไข้นะครับแก้หวัดแก้ท้องเสีย คือเป็นยาที่มันรักษาแบบกว้างๆนะครับผมเป็นตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมเอลโล150นะเป็นยาไม่มีทะเบียนว่ะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับพยายามหาซื้อกันให้ได้นะเพราะเป็นยารักษาสัตว์ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีที่ออกช่องไปนี่ อ่ะแต่ถือว่าคุ้มกับการเสี่ยงที่จะให้เพื่อนๆดูนะครับผมข้อบ่งใช้นะสำหรับโรคติดต่อเชื้อในไก่เป็ดสุกรม้าและวัวเนื่องจากเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกแกรมลบเห็นไหมพี่จะบอกตลอดว่าเป็นยาที่รักษาโรคแกรมบวกแกรมลบมันจะได้หมดนะครับ และไมโคพลาสมาเช่นโรคท้องร่วงไอหอบปอดบวมหวัด CRD และการอักเสบต่างๆ การอักเสบแก้อักเสบได้ด้วยนะครับถ้าไก่เป็นแผลอักเสบเราใช้ตัวนี้ได้นะครับก็สำหรับรักษาก็จะมีอยู่ในเนี้ยในกล่องเขาอยู่แล้วเราก็ไปหาซื้อมานะครับเขาจะบอกวิธีให้นะครับว่าใช้อะไรยังไงนะครับแต่มันก็ โรครวมๆก็คือแกมบวกแกมลบก็ไม่รู้ละโรคของสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแกมบวกแกมลบของเขานี่แหละนะ แล้วก็ที่สำคัญคือโรคท้องร่วงโรคไอโรคหอบก็จะเป็นโรคปอดพวกช่วงเป็นหวัดหน้าบวมหวัดอะไรเงี้ยตัวเนี้ยใช้ได้ในช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับผมช่วงเปลี่ยนฤดูที่เนี่ยช่วงเนี้ยหน้าฝนอย่างเงี้ยหวัดหน้าบวมเริ่มมาแล้วนะครับ และอีกหน่อยคือฝนกำลังจะหมดแล้วเข้าหนาวอย่างเงี้ยหวัดหน้าบวมเป็นหวัดต่างๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เขาการันตีมาว่าตัวนี้ใช้ดีมากเป็นยาฆ่าเชื้อโดยเฉพาะอ่ะอันนี้เพิ่งไปซื้อมาเหมือนกันเป็นยาฆ่าเชื้อโดยเฉพาะนะครับผมฉีดฆ่าเชื้อเนาะ รักษาการไก่มีกลิ่นเหม็นหมายถึงไก่ที่ ต้องบอกว่าไก่ที่ ไม่ได้มีแผลเน่าในปากไม่ได้มีข้าวติดเพดาน ไม่ได้มีเป็นหนองก้อนในใต้เพดานนะครับ คือพวกนี้ถ้าเกิดไปมีข้าวติดเพดานเป็นหนองก้อนในเพดานตาเจ็บเลยมันจะมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมแต่ครั้นี้จะเป็นไก่ที่ดูแล้วปกติแต่จะเดินโซมๆหน่อยอาจจะเดินหน้าซีดๆหัวหยองๆหน่อยนะครับผมเริ่มยายก็อย่าไปสนใจมันนะ ไม่กล้าออกมาตัดผมเนาะช่วงนี้พี่เจี๊ยบก็ยังไม่ว่าง อ่ะมาเข้าเรื่อง ปกติให้พี่เจี๊ยบตัดให้ไงรออีกนิดนึง <laughs> มาเข้าเรื่องก่อน ไก่ที่เดินปกติแต่มันจะมีอาการแบบมีกลิ่นเหม็นนะมีกลิ่นเหม็นเหม็นของไก่อ่ะหรือว่าไก่เป็นโรคหวัดเป็นหวัดแล้วมีกลิ่นเหม็นนะครับคือตัวนั้นนะมันจะเอาไว้รักษาที่อาการแบบเราเห็นชัดๆเนี่ยอันนี้คือรักษาแบบว่าเราอยากจะฆ่าเชื้อเนี่ยตัวเนี้ย มันจะเป็นแบบน้ำอย่างนี้ใช่ไหมมันจะตกตะกอนเห็นไหม มันจะเป็นขุ่นๆอยู่ข้างล่างเห็นไหมแล้วข้างบนมันจะเป็นน้ำ นี่ซื้อมาไม่ได้เปิดเลยนะจะใช้วันนี้ไงเขย่า นี่สำหรับฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเลยแล้วมันจะกลายเป็นน้ำนมแบบนี้เห็นไหมสีมันจะกลายเป็นน้ำนมเฮ้ยแม่งเปลี่ยนสีได้พี่เอฟเล่นกลบ้าไม่ใช่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นประมาณนี้นะครับผมข้อบ่งใช้ เมื่อก่อนพี่เอฟไม่ได้ใช้ตัวนี้นะจะเป็นอีกตัวหนึ่ง คือ Amoxy LA เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นอีกมันจะยี่ห้ออีกเขาเรียกว่าอะไรฉลากหน้ากล่องมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ก็จำชื่อไว้นะครับ Amoxy LA นะ Amoxy LA 20% เห็นไหม ก็ไปหาซื้อไปบอกตามร้านขายยาสัตว์อะนะครับยาตัวนี้นะครับ1 cc ประกอบด้วยอะไรช่างมันเรามาดูบาไป สรรพคุณนะเป็นยาปฏิชีวนะกึ่งสังเคราะห์นะครับของกลุ่มยาเพนิซิลลินอะไรสักอย่างช่างเขานะครับเราต้องการดูว่า1รักษานะครับโรคหลอดลมอักเสบทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง2โรคถุงลมอักเสบแสบไอหอบโรคเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์เช่น มดลูกอะไรประมาณนี้คือสำหรับสัตว์ใหญ่ไม่เกี่ยวกับเรานะครับผมโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะโรค ระบบทางเดินอาหารนี่นะครับก็จะเป็น คล้ายๆกันใช่ไหมคล้ายๆกับตัวนี้นะครับผมคืออาการนะครับถ้าไก่ ยังไม่มีอาการตัวเนี้ยไอเนี้ยมัน150 บาท ไอเนี้ยมัน220ดูที่ราคานะเพราะฉะนั้น2ตัวเนี้ยซื้อติดบ้านไว้ เพราะถ้าเกิดไก่มีอาการเป็นน้อยไม่ได้เป็นเยอะ นะครับแค่ป่วยหน้าบวมเล็กๆน้อยๆอาการยังไม่ได้น่าเป็นห่วงใช้ตัวนี้ครับก็ตัวนี้มาฉีดตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเอาอยู่แต่ถ้าเกิดตราบใดที่ มันเริ่มเป็นการระบาดเรื้อรังคือไม่ได้เจอแค่ตัว2ตัวมันระบาดเยอะสมมติ1คอกเนี่ยเรามีไก่อยู่50ตัวเป็นสักครึ่งหนึ่งเนี่ยนั่นแสดงว่ามันเริ่มระบาดแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เป็นหนักมันจะมีอาการตัวที่เป็นหนักที่แบบอาการแม่งแย่แย่อย่าให้เกิน 50% นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเกิน 50% แล้วเจอยาที่มันแรงๆเนี่ยไก่จะเกิดอาการช็อกนะครับแล้วก็จะเสียไก่ได้จะเสียไก่คือไม่ให้เป็นไก่แบบไก่เสียใช้ไม่ได้คือเสียมันไปเลยอ่ะ นั่นแหละคือเสียมันไปเลยหมายความว่าขุดหลุมฝังมันอ่ะโอเคนะ ตัวนี้เราก็จะใช้สำหรับไก่ที่เริ่มติดเชื้อหนักๆนะครับเริ่มระบาดเริ่มมีการตายเกิดขึ้นในฝูงนะครับเราก็รีบเอาตัวนี้มาใช้ ถามว่ารับประกันหายไหม รับประกันอะไรไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดฉีดแล้วมันดีขึ้น นะไม่ว่าจะดีจากไก่ดีขึ้นหรือดีต่อใจเราก็ทำไว้ก่อนนะครับผม <laughs> อ่ะแล้วก็ช่วงนี้นะฝากไว้ ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยพี่เอฟไม่อยากให้เรามีใช้หรอกไม่อยากให้เรามีใช้พูดผิดไม่ได้อยากให้เราใช้หรอกนะครับ อยากให้เราใช้แค่ตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนนะครับฉีดคุม นะครับฆ่าเชื้อในบ้านเราให้มันไม่มีโรคนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัว2ตัวที่เกิดเอ่ยมาเนี่ยถ้าได้ใช้แสดงว่าไก่มันป่วยแล้วไม่อยากให้ใช้ครับอยากให้ไก่ทุกคนแข็งแรงเนาะ ช่วงนี้แนะนำนะครับผมด้วยความเป็นห่วงนะครับ พยายามเอาวัคซีนอหิวามาลงก่อนนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะฝนตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดจะทำให้พื้นมันจะชื้นแฉะนะครับเน่าเหม็น ทำวัคซีนก่อน ฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ทำวัคซีนอหิวาเป็ดไก่ก่อนเลยครับทำอหิวาเป็ดไก่ได้สัก2อาทิตย์นะฮะแล้วเราก็จะลงนิวคาสเซิลต่อเลยนะครับวันนี้พีเอฟซื้อมาแล้ววันนี้พีเอฟซื้อมานะครับไม่ได้เอาลงให้ดูเนาะซื้ออหิวามาแล้วนะครับผมอหิวาเป็ดไก่มาแล้วนะครับแล้วก็ นิวคาสเซิลวัคซีนรวมนะครับมันก็รวมแค่2โรคแหละแต่แปลงเวลาไปถามร้านเขาบอกวัคซีนรวมเราก็นึกว่ารวมครบทุกโรคนะ จะเป็นวัคซีนรวมแค่นิวคาสเซิลกับหลอดลมอักเสบแบบหยอดนะใช้ได้100ตัวก็จะหยอดคืนนี้นะครับคืนนี้จะหยอดนิวคาสเซิลกับ หลอดลมอักเสบนะครับเป็นตัวมันเป็นวัคซีนรวมเนาะแล้วอีก2อาทิตย์เพียถึงจะลงอหิวาเป็ดไก่นะครับผมแต่คราวนี้ถ้าเกิดใครมีไก่เล็กนะลูกไก่เล็กที่ยังอยู่บนกรงอ่ะก็ทำหลอดลมอักเสบกับนิวคาสเซิลไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ลมมันแรง นะฮะลมมันแรงอะไรมันแรงแล้วก็กันไว้นะครับส่วนไก่ใหญ่ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยลงอหิวาก่อนนะครับลงอหิวาก่อนนะครับอาทิตย์แรก2อาทิตย์แรกเนาะส่วนใหญ่พี่ก็ทำอาทิตย์เป็นอาทิตย์ ลงอหิวานะครับเว้นไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ดูที่ความ แข็งแรงของไก่เราถ้าเกิดฉีดไปแล้ว1อาทิตย์แล้วไก่แข็งแรงนะครับแค่อาทิตย์เดียวก็ทำนิวคาสเซิลต่อได้เลยนะครับก็มาบอกไว้เนาะก็เตรียมทำ อหิวาก่อนเลยนะครับผมได้1อาทิตย์ถ้าเกิดให้ต่อนิวคาสเซิลเลยนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่แข็งแรงก็เว้นไปให้ได้2อาทิตย์นะครับแล้วก็ต่อนิวคาสเซิลนะเป็นเข็มที่2นะครับคุมไว้นะครับคุมไว้ดีกว่าแล้วถ้าเกิดเขา ทำวัคซีนแล้วเขาป่วย ถ้าเขาป่วยมันยังรักษาหายได้ง่ายกว่าที่ไม่ได้ทำวัคซีนแล้วเขาป่วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้พีเอฟขออนุญาตฉีดยา มันมีไก่ป่วยไงไก่มันเริ่มป่วยนะครับเดี๋ยวต้องรีบฉีดยาก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตฉีดยาไก่ก่อนนะครับนี่ก็มาแนะนำยาผลิตภัณฑ์ให้ดูเนาะไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเขามาจ้างโฆษณานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พีเอฟไปละบ๊ายบาย